มาพี่น้อง เบิ่ง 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 มื้อนี้นะ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นละแกงเห็ด แต่กะที่เก่า ที่เก่าที่เฮาเคยมาเฮ็ดเนาะ มือใหม่อะนะ กะขอโทษขออภัยเนาะ กะมาเบิ่งนำกัน จ้องกะยังอันเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> มือก้นกะล้นกะอันเก่า ไม่ได้เปลี่ยนใหม่จักดี คันสิต่างก็คือแกงหน่อไม้ มื้อนั้นแกงเห็ด แต่มื้อนี้น่ะ มีนาสิเค็มนะ ชิมหลายรอบแล้วแหละ โอ้ย หม้อสิคว่ำเลย คว่ำนี่แหละแฮ่งไม่ได้กินแหละแล้วแหละ อุตส่าห์ตั้งใจไปซื้อ ท่ารถก็จนเมื่อย พี่น้องเอ้ย เป็นตากิน เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เลยอยู่คือก็มา มา มีแซ่บก็มีแม่นฝีมือเฮาเนาะ ฝีมือเฮาคักๆ แซ่บแฮง แซ่บหลาย แซ่บหลาย ก่ายหม้อน่ะสิคว่ำเลย สบายดีพี่น้องเมิดทุกผู้ทุกคน เฮามาพบกับช่องเงิน Channel มื้อนี้เฮาสิมากินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แนวนี้
สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่า มา มา มากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวพี่น้อง
มากินแกงหน่อไม้เด้อ นี่ อันนี้คือข้าวเหนียวบ้านเฮา
ลงทุนซื้อหน่อไม้มาแกง นึ่งข้าวเหนียวโดยเฉพาะของพี่น้อง
แซ่บอีหลี
มา มา มา
อันนี้ก็คือผักแว่นเนาะ
รุ่นพี่น้องรุ่น ผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องเบิ่ง เบิ่งก่อน ให้พี่น้องตัดสิน รู้เป็นแฟบบ่พี่น้อง แฟบก็สิเป็นไปได้อยู่ แฟบคนละปีพี่น้อง บ่แม่นแฟบปีเดียวเดือนเดียว ความเป็นจริงคนแฟบกันมันต้องเดือนเดียวชั่วโมงเดียวกันเนาะพี่น้อง คนละนาที อันนี้แฟบคนละปี ก็งงอยู่เนาะ
มื้อนี้อาหารดีอาหารเด่น ได้กินแกง
เมนูของโปรดพี่น้อง เมนูของบ้านเฮา คิดฮอดหลาย คิดฮอดบางบ้าน บ่ได้อยู่บ้านก็เลยซื้อเมนูบ้านๆ ลงทุนมาทำกิน กว่าสิได้นี่พี่น้อง ผ่าพิษโควิดไป โชว์สิฮอดตลาดบ่แม่นเรื่องง่ายแหละ เพราะว่าตลาดน้ำมันบ่มี มันบ่มีคนเดิน เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมาขาย เสี่ยงไปไกล รอรถจนบ่าใกล้จะมิดแล้วนี่ ขายของ รถก็บ่มาพี่น้อง อันรถราคาแพงๆ นี่ มันก็มีอยู่ แต่บ่อยากเสียเงินหลายนะแม่ จำใจต้องรอราคา 7 บาท กว่าสิได้ 7 บาท บางอาจเอาชีวิตไปเสี่ยง โอ้ ลงทุนค่ะ เพื่อสิได้มาแกงกินสู่พี่น้อง พาพี่น้องกิน
ขออนุญาตเอามือจับเลยเนาะ บ้านเฮา บ้านเฮาก็ต้องใช้
มันบ่แม่นบ้านเฮาดอกพี่น้อง บ้านนอก อธิบายให้พี่น้องเข้าใจ อย่าปกปิดหลายว่าบ้านเฮา มันบ้านนอก อันนี้บ้านนอก
บ้านนอกเกาะนา ผู้เลิศจะฮู้ว่า ผู้เลิศจะฮู้ว่า เป็นเอื้อยเป็นน้องเม้นหามา สิตอบเฮอทุกคอมเมนต์เลย
เม้นมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หลังข่าวอะ ลุ้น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 ไปนำกัน เม้นมาทักมาถามเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ย ถ้าเม้นมาเพิ่นก็คือสิบอกว่าเพิ่นเป็นน้องแหละพี่น้อง แต่ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน ลุ้นเบิ่ง ถ้าเพิ่นสิตอบเลย เดี๋ยวเฮาสิหาไปส่องเบิ่งเนาะ ไม่ ถ้าตอบบ่ตรงก็ปีนกำแพงไปเลยแหละเนาะ เอากุญแจนำบ่ทันดอก ฟ้าว
ถนัดบ่งอันนี้ มีต้องเอามาตักดอก เอามาชูดซะ มื้อนี้มันก็มันนะ ได้ว่าคนบ้านเนาะ เคยใช้โบ่งอันนี้เฮากะจักสิมีลืม มีก็หาบ่ได้อัน
โอ้ยเพิ่นบ่ลืมต้นตระกูลเพิ่นพี่น้อง ที่คำพืชเพิ่น ย่านบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นลาวตาแตกนะ กินข้าวเหนียวพร้อม สูตรบ่งลาวให้เขาเห็นพร้อม โอ้ย ข้าวเหนียวก็กิน บ่งลาวก็ใช้ แต่ว่าต้นเพิ่นน่ะมาอยู่ไทยดอก เพิ่นก็ใช้บ่งลาวเนาะ อย่าให้คนอื่นฮู้นะ งามงาม มันบ้านเฮาเด้อ เก็บ
หน่อไม้ก็อ่อนอ่อน
คุ้มอยู่ ไปรอรถจนบ้าจะรีบก็คุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ของดีมาสู่กิน ถ้าบ่แม่นเมนูหน่อไม้นี่บ่เสี่ยงไปขนาดนี้ดอก ถ้าลาบเนื้อแล้วเพิ่นคือสิบ่ไปดอก อันนี้เป็นหน่อไม้ซื่อๆดอก
ไปหาหมู่เด็ดเดียว นี่กันหนู ถ้าเราได้มากิน ยังสิเด้อกว่าเก่าแล้วเนาะ คือสิทนมือ
อยากฮู้ไผเป็นพี่เป็นน้องก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง ต้องเม้นเข้ามาก่อน ว่าไผดูดีดูบ่ดี ถ้าเม้นว่าเพิ่นดูบ่ดี เพิ่นคือสิขึ้นคักเนาะ เบิ่งเอาละ แต่เพิ่นสิยอมบ่ ก็ลองเม้นมาหยอกๆเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพิ่นชูนสิเป็นจั่งใด บ่เคยเห็นเพิ่นชูนน่ะนะ เลยอยากฮู้
ฝีมือแม่เลย สิกินยุงไปนำเว้ย ของหวานมันมีหลายแฮง
ของแก้ม ของแก้ม มีหมูแดดเดียวมากินกะกินยุงไป
นี่มันก็บิน บางทีมันก็จะมากินนำเนาะ
กินกับผักกระจอน ผักนอกเฮาไป
มันไม่มี มีแต่ทางนอกมันนี่
กินคือยามหมกหน้า แม่น ไม่ กินบ่หมดน่ะ จะได้หยวงหมูกัน เอานี้เลย
อ่อนเด้อ หลายอยู่เนาะ ย่านแต่ไม่อิ่ม ยังเต็มถ้วยอยู่ก็ยังไปหาหม้ออีกแหละ ตาใหญ่กว่าท้อง ท้องมันนี่ใหญ่ไปเลย
เฮาเลยเข้าใจว่าเพิ่นอิ่มพี่น้อง เพิ่นอยากเอามาเติม โอ้ ก็เรื่องกินน่ะเก่ง เฮ็ดงานเก่งแบบนี้คือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปซื้อกินยังไม่ซ้ำนี้เลย พี่น้องเอ้ย
เย็นมันถือใจกว่า
ได้กินอย่างนี้ กินฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา คักอีหลี บ้านนอกเฮาก็ต้องมีลืมอีสานบ้านเฮา ลาบซี้นยังมีเท่าแกงหน่อไม้
ว่าเรื่องลาบซี้นเนี่ยพี่น้อง ฮ้องบาดหนึ่งเพิ่นก็ออกแล้ว แต่ว่าเรื่องแกงหน่อไม้มีค้อนทื่น 3 บาทจักสิออก น่าสิบ่ออก มักคัก
มีออกก็ยัง
เพิ่นน่าสิบ่ออกแล้ว เพิ่นสิป้อมลงพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ็บปานนั้นก็บ่ยอมออก
ไม่แม่นมีออก มันปลอมเลย
เพิ่นก็เลยสิกลิ้งลงกับพื้นนี่ล่ะ บ่แม่นเพิ่นบ่ออก เพิ่นออกนำบ่ทัน ลุกมาแล้ว
แกมยุงอีหลีได้มื้อนี้ ไปหาเนื้อแดดเดียว อันหาหมูแดดเดียวมีพี่น้องเอ้ย ก็เลยมีแต่ยุงนี่ล่ะ หวานเนาะ ถุงราคา 15 บาท มันก็มันชุ่ม
เงินดีแล้วของมันต้องดี
มาฮอดนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ลำลาคลิปนี้ไปก่อนเนาะ พ้อกันในคลิปหน้า
คลิป
ขอแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้อง อย่าหูอันเลิกเป็นพี่เป็นน้องกะเม้นกันเข้ามา เฮาสิไปตอบเฮ้อ สบายดี
สบายดี